วัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบุญคุ้มราชบำรุงวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูเอิร์นอีกแล้ว เราจะเรียนรู้ในหน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนะคะ สาระที่ควรเรียนรู้ สาระที่หนึ่ง ในชีวิตประจำวันมีการออกแรงกระทำสิ่งต่างๆ สาระที่สอง แรงทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนรูปร่างและเคลื่อนที่ สาระที่สาม แสงและไฟฟ้าได้มาจากแหล่งพลังงาน สาระที่สี่ แสงช่วยให้มองเห็นเมื่อวัตถุบางจะเกิดเงา สาระที่ห้านะคะ ไฟฟ้าทำให้สิ่งของบางอย่างทำงาน เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สาระที่หนึ่งกันเลยนะคะ สาระที่หนึ่ง ในชีวิตประจำวันมีการออกแรงกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เด็กๆรู้ไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆมีการออกแรงและใช้แรงอยู่เสมอ ทั้งการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุและไม่มีวัตถุ ยกตัวอย่างเช่น การกระโดด การออกแรงตีลูกเทนนิส การออกแรงโยนลูกบอล การวิ่ง การผลักวัตถุต่างๆ การดึง การลาก ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ใช้แรงทั้งหมด สาระที่สอง แรงทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนรูปร่างและเคลื่อนที่ การที่เด็กๆออกแรงกระทำต่อวัตถุต่างๆ มีผลทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในรูปร่าง การเคลื่อนที่ การเกิดเสียงและอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น แรงที่ทำให้เกิดเสียงได้แก่ การเป่า การตีกลอง การดีดกีตาร์ การสีไวโอลิน แรงที่ทำให้เคลื่อนที่ได้แก่ ใบพัดหมุน ลูกบอลกลิ้ง ล้อรถหมุน ชิงช้าไกว เรือใบเคลื่อนที่ และน้ำไหลค่ะ สาระที่สาม แสงและไฟฟ้าได้มาจากแหล่งพลังงาน เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าพลังงานที่เด็กๆนำมาใช้ได้มาจากไหน พลังงานที่เด็กๆได้ใช้เราได้มาจากพลังงานจากน้ำ พลังงานจากลม พลังงานจากดวงอาทิตย์ และพลังงานจากเชื้อเพลิง พลังงานจากดวงอาทิตย์ เรานำมาใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นพลังงานทดแทนที่ผลิตได้จากแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดไม่มีวันหมด เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ต่อเข้ากับอุปกรณ์แปลงผันไฟฟ้า แปลงเป็นไฟฟ้าใช้นั่นเองค่ะ พลังงานลม เป็นพลังงานตามธรรมชาติ เราใช้พลังงานลมผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้กังหันลมในการเปลี่ยนพลังงานจลน์ จากการเคลื่อนที่ของลม เป็นพลังงานกล และต่อเข้ากับสายกลาง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานน้ำ คือพลังงานที่เกิดจากการไหลของน้ำ คือการใช้ประโยชน์โดยการเปลี่ยนพลังงานจลน์ของน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำให้เป็นกระแสไฟฟ้า อุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนคือกังหันน้ำ เขื่อน พลังงานจากเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงคือวัสดุใดๆที่นำไปเผาไหม้หรือแปรเปลี่ยนเพื่อนำมาซึ่งพลังงาน เชื้อเพลิงจะปลดปล่อยพลังงานด้วยปฏิกิริยาทางเคมี เช่น การเผาไหม้ หรือปฏิกิริยานิวเคลียร์ สาระที่สี่ แสงช่วยให้มองเห็นเมื่อวัตถุบังเกิดเงา แสงสว่างมีประโยชน์มากมายต่อชีวิตของคนเรา โดยเฉพาะแสงสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน และแสงที่ส่องมาหากมีวัตถุตัวกลางมากั้นทางเดินของแสงแล้ว จะทำให้เกิดเงาด้านหลังของวัตถุนั่นเอง สาระที่ห้า ไฟฟ้าทำให้สิ่งของบางอย่างทำงาน ไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนเราและเป็นแหล่งพลังงานทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนเรา เช่น ตู้เย็น พัดลม โทรทัศน์ หม้อหุงข้าว โคมไฟ เครื่องซักผ้า ไฟฟ้านอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็จะมีโทษอีกด้วย เช่น ไฟช็อต ไฟรั่ว ไฟดูด จากเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดไม่พร้อมการใช้งาน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหมั่นตรวจตราสิ่งของเครื่องใช้ให้อยู่ในสภาพใช้งานหรือเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ